ลืองอีกนิดนึง ป๊อบป๊อบ แม่น้อง แม่น้อง ได้เวลามากวนอารมณ์ มากวนดีนี่ ถืออะไรอยู่เนี่ย ไอ้ตาสาคร นี่เห็นถืออะไรเนี่ย ไอ้ตาสาครเนี่ย เดี๋ยวจับไข่มาเจียวเลย เจียวไข่ไปแล้วด้วย ยายไม่สบาย ไม่ได้ยิน รู้เหรอ นี่ อังคารนี้ไม่รู้จะได้ไปไหน อังคารที่แล้วไปหาน้องแก้มยุ้ยมา 3 เดือน ไวเนาะ แป๊บๆ 3 เดือน คุยแล้วอะ หัวเราะเอี๊ยกเอี๊ยกแล้วอะ เออ ตาซังเด้ แก้มยุ้ย เรียกแก้มยุ้ย แก้มมันยุยๆ นุ่มดี ค่ะ ขึ้นแค่ กับข้าว คุณสาครจากพี่คำปอน พี่คำปอนก็จะมีกระรอก กินมะละกอ กินมะม่วง โอ้ย ช่วงนี้มะม่วงมันกะอันนี้เนาะ พี่กำปอน มันน่าจะชอบเนาะ กระรอกอะ นี่มีมันหมูเนี่ย มันหมู เจียวกาก นี่ ให้มันนั่นก่อน ชอบให้มันไอ้เหลืองๆ หน่อยนึง มันจะได้อร่อย 18 รันเริบ เบ๊ะ ให้มันกรอบกรอบกรอบ ให้มันเหลือง ขอบคุณนะคะ พี่ๆ ไปแว้นได้เลยนะคะ มาก็ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ เหมือนเต่า ไม่เร่งรีบ นี่ พอแล้ว เหลือง อันนี้แค่นี้ก็ใช้ได้ละ ก็จะมาใส่กระเทียมเจียวไปเลย พี่หมาย ฉายาสามเม็ดหาย พี่หมาย <laughs> สามเม็ดหาย นี่กระเทียม ข้างๆ เลยให้มันหอมแตกเลย กับข้าวมาแต่ว่าไม่ใส่ละ ต้นหอมอ่ะ ใส่ต้นหอมด้วยนะ เพิ่มสีสัน สีเขียว สีขาว หอมแล้ว หอมแล้ว นี่กระเทียมนี่ นี่ เต้าหู้ เต้าหู้ ถั่วเหลือง